งดออกเสียงครับ
งดออกเสียงค่ะ
งดออกเสียงครับ
เสียงค่ะ
งดออกเสียงทำไม ก็ลงมติไม่เห็นชอบไปเลย ไม่ได้หรือไง ช้าก่อนค่ะชาวโซเชียล ใครที่มีข้อสงสัยเรื่องนี้และกำลังหัวร้อนกันอยู่ว่า ก็ไม่เห็นด้วย ก็ลงมติว่าไม่เห็นชอบไปซะเลยสิ จะต้องมาลงมติว่างดออกเสียงกันไปทำไม ทั้งหมดของข้อสงสัยนี้ เดี๋ยวฐานเศรษฐกิจจะเล่าให้ฟังค่ะ ก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการลงมติโหวตคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อจะเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลโหวตออกมาอย่างที่ได้ทราบกันค่ะว่าด่านแรกคุณพิธายังไม่ผ่านค่ะ ได้เสียงรับรองไม่เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาหรือว่าไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงนะคะ การประชุมในครั้งนี้สวเหลือเพียง สองร้อยสี่สิบเก้า คนค่ะ เพราะก่อนเริ่มการประชุมมีสวหนึ่งคนได้ลาออกค่ะ เพราะฉะนั้นสมาชิกของรัฐสภาจึงเหลือเพียง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คนค่ะ และเวลาประมาณ สี่โมงเย็นค่ะ หรือว่า สิบหกนาฬิกา การนับองค์ประชุมก่อนที่จะเริ่มต้นโหวตนายกรัฐมนตรี องค์ประชุมอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบหก คนค่ะ ซึ่งแม้จะเหลือสมาชิกที่แสดงตน หกร้อยเจ็ดสิบหก คน แต่ก็ถือว่าเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาค่ะ แล้วก็ที่เหลือจำนวนเพียงเท่านี้เนี่ย สี่สิบสี่ คนมีการลาประชุมไปค่ะ โดยการลงมติได้เสร็จสิ้นลงในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะคะ แล้วก็มีการปิดประชุมไปประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ ผลการลงมติโหวตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ลงมติเห็นชอบอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง เป็นสส สามร้อยสิบ เสียง สว สิบสาม เสียง ผู้ลงมติไม่เห็นชอบจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียง เป็นสส หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เสียง สว สามสิบสี่ เสียง และผู้ที่ลงมติงดออกเสียงจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียง เป็นสส สามสิบเก้า เสียง และสว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เสียง และเมื่อการลงมติได้ผ่านพ้นไป เสียงเห็นชอบเพียงแค่ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง ก็ไม่เพียงพอค่ะที่จะทำให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เสียงรับรองเพื่อนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ทีนี้โซเชียลเองก็มีคำถามสนั่นโซเชียลเลยนะคะว่า นอกจากการลงมติว่าไม่เห็นชอบแล้ว กลุ่มที่ลงมติว่างดออกเสียง จะงดออกเสียงกันไปทำไม ในเมื่อไม่เห็นด้วยแล้ว ทำไมไม่ออกเสียงหรือว่าลงมติว่าไม่เห็นชอบกันไปซะเลย ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่า การที่สมาชิกรัฐสภาจะลงมติด้วยการงดออกเสียง นี่คือสิทธิที่สมาชิกรัฐสภาพึงกระทำได้ในการลงมติค่ะ คือในการลงมตินั้นก็จะสามารถลงมติเห็นชอบ ไม่เห็นชอบและงดออกเสียงได้ โดยที่ไม่ได้ผิดในเรื่องของระเบียบข้อบังคับการประชุมแต่อย่างใดค่ะ โดยหากไปกางข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะปรากฏนะคะว่าการงดออกเสียงนั้นถือเป็นสิทธิ์ของสมาชิกสภาที่สามารถทำได้ไม่ถือว่าเป็นการขัดต่อข้อบังคับแต่อย่างใดค่ะสำหรับสมาชิกที่ประสงค์จะงดออกเสียงในการลงมติอย่างเปิดเผยซึ่งการโหวตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาถือเป็นการลงมติโดยเปิดเผยนะคะถ้าสมาชิกประสงค์จะงดออกเสียงต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การลงมติโดยใช้วิธีการเรียกชื่อสมาชิกสภาเป็นรายบุคคลสมาชิกสภาที่ประสงค์งดเว้นการออกเสียงต้องกล่าวคำว่า งดเว้นการออกเสียงหรือ งดออกเสียงเมื่อเลขาธิการสภาเรียกชื่อของตนเองค่ะ หรือวิธีการที่สองการลงมติโดยใช้เครื่องออกเสียงลงคะแนนสมาชิกสภาที่ประสงค์จะงดเว้นการออกเสียงก็สามารถที่จะสอดบัตรแล้วกดปุ่มงดเว้นการออกเสียงได้นะคะหรือข้อที่สามค่ะการลงมติโดยใช้วิธีการยกมือพร้อมแสดงบัตรลงคะแนนซึ่งวิธีการนี้จะมีเฉพาะในวุฒิสภาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาที่ประสงค์งดเว้นการออกเสียงจะต้องยกมือขึ้นพร้อมกับแสดงบัตรลงคะแนนสีขาวนะคะคะแนนเสียงของสมาชิกสภาที่งดเว้นการออกเสียงก็จะไม่ถูกนำมานับรวมเป็นเสียงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยค่ะดังนั้นเสียงของสมาชิกที่ลงมติว่างดออกเสียงก็จะไม่ถูกนำมาคิดรวมเป็นฝ่ายเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคัดค้านหรือสนับสนุนในญัตติอย่างหนึ่งอย่างใดหรือว่าข้อปรึกษาอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะในกรณีที่ต้องการเสียงชี้ขาดว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเสียงที่ลงมติออกมาว่างดออกเสียงจึงเป็นเสียงกลางๆไม่ได้ส่งผลชี้ขาดแต่อย่างใดค่ะแต่สำหรับกรณีที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีอย่างที่ผ่านมาเนี่ยทุกเสียงในสภามีผลค่ะเพราะว่าผู้ที่จะได้การรับรองเพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายใต้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นั้นจะต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาหรือว่ามีเสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไปเพราะฉะนั้นทุกเสียงจึงมีผลกับคะแนนในครั้งนี้อย่างยิ่งค่ะชัดเจนนะคะว่าผู้ที่ลงมติว่าเห็นชอบก็หมายความว่าต้องการให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ค่ะส่วนผู้ที่ลงมติว่าไม่เห็นชอบก็ชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยไม่ต้องการให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแต่อย่างที่บอกไปว่าทุกเสียงมีความสำคัญเสียงตรงกลางที่ลงมติว่างดออกเสียงจึงมีผลทำให้คะแนนนั้นไม่เพียงพอเสียงตรงนี้จึงเทียบเท่ากับคะแนนเสียงที่ว่า ไม่เห็นชอบที่จะลงมติให้คุณพิธาไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีด้วยคำถามก็คือว่าแล้วทำไมกลุ่มนี้จึงไม่ขานไปเลยว่าไม่เห็นชอบล่ะทำไมจึงจะต้องขานว่างดออกเสียงถ้าไปประมวลประเมินจากการแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อของสวต่างๆรวมไปถึงบทวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ค่ะว่าจะมีสวกลุ่มหนึ่งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นส่วนมากเลยนะคะจะลงมติว่างดออกเสียงประการแรกค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าสวกลุ่มนี้ต้องการจะแสดงออกให้เห็นว่าเรื่องของการรับรองนายกรัฐมนตรีปล่อยให้เป็นเรื่องของสสหรือว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปเพราะมีถึง ห้าร้อย คนการรวบรวมเสียงเพื่อปิดสวิตช์สวด้วยการรวบรวมเสียงของสสเท่านั้นให้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไปสสเองก็พึงกระทำได้สวกลุ่มนี้จึงเลือกที่จะขานว่างดออกเสียงค่ะอีกหนึ่งประการก็คือการสงวนท่าทีค่ะไม่ได้มีการแสดงออกว่าไม่เห็นชอบแอนตี้ไม่เอาด้วยกับคุณพิธาถึงขนาดนั้นเพียงแค่อยากแสดงออกให้รู้ว่าไม่ยุ่งด้วยไม่อยากมีความเห็นอย่างใดทั้งสิ้นในการลงมติรับรองนายกรัฐมนตรีนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่บรรดาสวจึงขานคำว่างดออกเสียงค่ะแล้วก็อาจจะมีอีกเหตุผลหนึ่งด้วยนะคะนั่นก็คือว่าเอ้าก็เคยบอกว่าไม่อยากให้สวเข้าไปยุ่งกับการโหวตนายกรัฐมนตรีไม่ใช่หรือก็ไม่ยุ่งแล้วไงก็อยู่เฉยๆแล้วเนี่ยด้วยการงดออกเสียงค่ะและไม่ว่าเหตุผลของการงดออกเสียงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะได้เห็นว่ามีทั้งสวแล้วก็สสด้วยค่ะที่ลงมติว่างดออกเสียงแต่เอาเป็นว่าการงดออกเสียงเป็นสิ่งที่สมาชิกสามารถกระทำได้ในการลงมติค่ะไม่ได้ผิดระเบียบข้อบังคับแต่อย่างใดก็คงเป็นเรื่องของความสะดวกใจที่อยากจะขานแบบใดแบบหนึ่งกันออกมาผลลัพธ์ก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นสิ่งที่ต้องติดตามต่อก็คือว่าการโหวตคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นจะเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่และหากจะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วบรรยากาศในวันนั้นจะเป็นอย่างไรนี่คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านไปสู่รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ยิ่งตั้งได้เร็วก็ยิ่งดีกับประเทศนะคะเพราะขณะนี้ทั้งการค้าการลงทุนต่างๆยังคงรอคอยรัฐบาลใหม่รัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเข้ามาขับเคลื่อนประเทศไทยค่ะดูคลิปนี้จบแล้วฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแล้วก็ติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจเพื่อที่จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวด้วยนะคะ